คราวนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับสรุปนะครับ 5 เทคนิคทานแต่เนื้ออย่างเดียว 30 วันเพื่อลดไขมันเร่งด่วนนะครับต้องบอกเลยครับว่า 5 เทคนิคนี้นะครับจะทำให้ท่านผอมไวนะครับอย่างคาดไม่ถึงค่าน้ำตาลในเลือดของท่านนี่จะนิ่งสนิทเลยนะครับเทคนิคนี้ไม่ใช่อะไรเทคนิคนี้ก็คือ Carnivore Diet นั่นเองนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยท่านต้องฟังคลิปนี้จนจบนะฮะก่อนที่จะไปทานเนื้ออย่างเดียวนะฮะเพราะว่าทานผิดชีวิตเปลี่ยนทานถูกชีวิตเทพนั่นเองนะครับ อันดับที่1นะครับให้เลือกเนื้อสัตว์หลากหลายและมีคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวหมูเห็ดเป็ดไก่ให้ทานให้หลากหลายให้ทานให้หลากหลายสลับสลับกันทานยาทานอย่างเดียวนะครับตัวไข่นะครับสามารถทานได้3ฟองเนี่ยสบายๆรวมไข่แดงด้วยนะถ้าอยากเขาเรียกว่าอยากให้ดูดซึมเยอะๆหน่อยนะครับให้กินแบบไข่ยางมะตูมนิดหนึ่งอาจจะดูดซึมแร่ธาตุจากไข่แดงได้ดียิ่งขึ้นนะฮะและอย่าลืมครับเครื่องในเขาเรียก superfood ครับสัปดาห์หนึ่งกินสัก1ครั้งปลาทะเลลึกปลาน้ำเย็นเช่นปลาแซลมอนเนี่ยครับมีไขมันดีสูงขอสัปดาห์ละ2ครั้งแบบนี้สุขภาพดีแบบโคตรๆนะครับอันดับที่2ครับอย่ากลัวไขมันครับบอกเลยครับว่าเนื้อสัตว์ที่ผมให้ทานควรจะมีไขมันแทรกเพราะเนื้อสัตว์ที่มีไขมันแทรกจะกระตุ้นอินซูลินต่ำกว่าทำให้ท่านมีภาวะดื้ออินซูลินน้อยลงทำให้ท่านหายจากเบาหวานได้อย่างคาดไม่ถึงนะครับอันนี้แนะนำมากๆนะครับหรือบางคนบอกไม่ชอบไขมันสัตว์ให้ใช้เนยเนี่ยแหละครับเวลาเราย่างสเต็กใช่ไหมเราใช้เนยสัก2ก้อนแบบนี้ก็ได้ไขมันดีจากธรรมชาติแล้วนั่นเองนะครับ อันดับที่3ครับ เรื่องของเกลือแร่ต่างๆอันนี้สำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะผู้ที่เริ่มทาน Carnivore Diet แรกๆนะครับให้เพิ่มเกลือนะครับโดยเฉพาะเกลือชมพูดอกเกลือเกลือดำลงในอาหารรวมทั้งน้ำดื่มจะทำให้ร่างกายของท่านเนี่ยผ่านช่วงแรกในการทาน Carnivore Diet เนี่ยง่ายยิ่งขึ้นเพราะว่าช่วงแรกเนี่ยบางทีเป็นตะคริวบ้างท้องผูกบ้างดื่มน้ำใส่เกลือเนี่ยช่วยได้เยอะมากๆนะครับและอีกอันหนึ่งก็คือน้ำต้มกระดูกหรือ bone broth ตัวนี้ครับดีมากๆได้ทั้งคอลลาเจนเอ่ยนะครับได้ทั้งความสดชื่นเอ่ยนะครับทำให้ร่างกายเรากระปรี้กระเป๋านะครับ ท่านก็ใช้กระดูกเนื้อสัตว์นะหมูเห็ดเป็ดไก่ต้มเข้าไปนะฮะต้มเข้าไปนะครับนานๆ8ชั่วโมง10ชั่วโมงด้วยไฟอ่อนๆคอลลาเจนจะออกมานะครับผมนี่ชอบต้มในหม้อหุงข้าวอะใส่เข้าไปแล้วก็ ปิดปุ๊บตุ๋นมาตอนเช้าโอ้โห โคตรอร่อยนะฮะ มาต่อกันข้อที่4ครับนั่นคือการทำ intermittent fasting ร่วมด้วยอันนี้จะได้ผลไวมากๆถ้าท่านไม่ทำเนี่ยได้ผลแบบไม่แฮปปี้เลยไม่ดีเลยนะครับเพราะนั้นแนะนำจริงๆนะครับให้เริ่มจาก 12/12 ก่อนพอดีขึ้น 16/8 ไป 18/6 แล้วก็แถม OMAD 1 meal a day สักสัปดาห์ละ1วัน ข้อที่ 5 ครับ ท่านต้องติดตามแล้วก็ปรับให้เข้ากับชีวิตของท่าน สังเกตอาการผิดปกติ เพราะว่าการทาน carnivore diet เนี่ยมันดีนะฮะ แต่มันไม่ง่าย มันจะต้องมีความรู้ แล้วก็ต้องสังเกตร่างกายของตัวเองว่า เฮ้ย มันเยอะไปหรือเปล่า มันมากไปหรือเปล่า มันเครียดไปหรือเปล่า เรานอนหลับได้ดีหรือเปล่า ถ้ามัน happy ก็ลุยต่อ แต่ถ้าเราทำไป 30 วันแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันไม่ใช่ตัวเราอ่ะ อันนี้ผมว่าอาจจะลด step ลงมา เป็นการทานแค่แป้งต่ำน้ำตาลต่ำ ก็คือ low carb high fat diet กับการทำ intermittent fasting ก็ยังได้ครับ มันก็ได้ผลดีเหมือนกันนั่นเอง ขอให้ทำให้ถูกต้องนั่นเองครับ โอเคครับ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง สวัสดีครับ บ๊ายบาย